ปรากฏว่าเพลี๊ยะไฟไรแดงลงสภาวะอากาศไม่เป็นใจใบร่วงครับต้นโทรมกลับมาทีเดียว
ใช่ใช่
เธอบอกว่าโชคดีจังเลยได้เจอนวัตกรรมสูตรใหม่ของ3เกลอเวอร์แพนโอ้โหเธอเอามาใช้ปัจจุบันต้นดีขึ้นใบดีขึ้นแล้วเห็นชัดๆก็คือดอกมาเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม ขออนุญาตเรียนนามให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
เออ อันนี้ป้าภาพนะป้าภาพไส้สน
ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ใช่ จ้ะ
อยากจะพูดเรื่องสวนแห่งนี้อย่างไรเรียนเชิญครับ
ก็เมื่อตอนที่เข้ามาดูของแม่สุภาพตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวานะคะ เราเห็นใบเขาร่วงแล้วเราก็ใจหายแทนเหมือนกันว่าจะได้ลูกไหม จะได้ดอกออกมาไหม เราก็เลยเอาตัวเวอร์แพนคู่หูเนี่ยอย่างซองกับอย่างซองสูตรปรับปรุงใหม่เนี่ยบอกว่าพี่สุภาพต้องลงดินด้วยใบถึงจะมาแล้วก็ฉีดข้างบนด้วยให้ดอกมันออก แล้วก็แกก็ทำตามที่เราบอกค่ะ ก็เลยได้ใบได้ดอกมาด้วย
ใช่ใช่
ได้ทั้งสองอย่างเลย เราก็ภูมิใจว่าเราเอาสิ่งดีๆมาให้แก แกก็บอกว่า โอ้ยมั่นเชื่อมั่นเลยว่าคู่หูสูตรปรับปรุงใหม่เนี่ยใช้ดีจริงๆ เขาก็เลยบอกว่าให้ชาวสวนใช้ได้เลย แน่นอน 100% ค่ะ
โอ้โหท่านที่เคารพครับสิ่งต่างๆที่พูดออกมานี้มาจากความรู้สึกนะครับช่วงนั้นมันเกิดปัญหาแล้วเราอึดอัดอย่างไรครับช่วยบอกความอึดอัดตรงนั้นนิดหนึ่งเถอะ
ใช่ ก็โอ้ยช่วงนั้นที่ยังไม่เจอยาของบริษัทเนี้ยใบเบยไม่ค่อยมีเลย
ครับ
แม่ก็ปล่อยไปตามยถากรรมไปฉีดยาอะไรมันก็ไม่ฟื้น
ผมถามกลับไปนิดนึงครั้งแรกๆนะสมัยนั้นนะโรคอะไรที่ตอนก่อนปี61ที่เราปลูกมานั้นประมาณสัก30กว่าปีเนาะ 38 39ปีถูกไหมครับตอน38
อืม อืม
39ปีนั้นนะเราได้มากี่ตันสมัยนั้นนะ
แต่ก่อนเนี้ยเหรอ
สมัยที่แม่สุภาพใช้ทั่วไปตามเขาตามชาวบ้านก็ใช้
ก็ ก็ได้ ไม่เยอะเท่านี้หรอกไม่ได้ถึง30 ตันหรอก
อ๋อเหรอ
ก็ได้15-16 ตัน
อ๋อ
ใช่มันออกไม่ดีแล้วก็ใบก็ไม่ดีด้วย
โอ้
เราก็ซื้อยาตลาดมาใช้ตลอดมันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ตั้งมาเจอตัวเนี้ยแล้วได้ใบดีแล้วก็ได้ผลผลิตดีขึ้นมาเยอะเลย
ก็หมายความว่าตั้งแต่ปี61มานี่ก็ถือว่าพลิกชีวิต
อืม ใช่พลิกชีวิตเลย
30 ตัน30 ตันไล่มาเรื่อยจน
ใช่ ไปซื้อที่ได้ตั้งหลายแปลง
ไปปลูกเพิ่มขึ้น
ปลูกเพิ่มขึ้น
ใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอ
อันนี้หมดเลย
โอ้โห
ยิ่งลูกชายคนนั้นอ่ะ20 กว่าไร่อ่ะดกเต็มต้นเลยได้ดีทุกปี
เลยครับ
ปีที่แล้วน่าจะได้เกือบเกือบ100 ตันนะก็ไม่รู้
100 ตันคุณแม่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่วางรากฐานทางการเกษตร
อืมใช่
แล้วก็มาค้นพบกับ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ
อืม ใช่
ก็ถือว่าพลิกชีวิตจิตใจกำลังอ่อนระหยโรยแรงอยู่ทีเดียวปรากฏว่าสูตรใหม่มาช่วยคุณแม่บอกผมนิดหนึ่งครับตอนนั้นที่ใบมันร่วงนะมันร่วงยังไงบอกผมสักนิดเถอะ
ได้ ได้ ก็คล้ายๆว่าแมลงมันก็ไปธรรมชาติของมันอยู่แล้วแต่ยาตัวอื่นมันเอาไม่อยู่ ฮอร์โมนมาใช้มันก็ใบก็ไม่ดีต้องมาใช้ฮอร์โมนตัวนี้แล้วใบมันดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อืมครับ
ใบเขียวใบเข้มแล้วทำให้เราได้ติดลูกได้ทุกปี
ครับขนาดเนี้ยทั้งดอกทั้งอะไรที่เราเห็นเนี่ยหลังจากที่มีสภาพความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเรามาใช้การกู้ด้วย3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เนี่ยนะครับขนาดเนี้ยถ้าออกทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดไอ้4-7 ปีนี่กี่ต้นนะครับอายุ 4-7 ปี
200นั่นแหละ
200 ต้นนะ
ใช่
ไอ้46 ปีนี่อยู่ที่100 ต้น
จ้ะ100ต้น
100 ต้นถ้าเราคาดการณ์จากตรงเนี้ย จากเคย30 ตัน30 ตันเนี่ยปีนี้เราคาดการณ์ว่าสักเท่าไหร่ครับ
น่าจะเยอะเหมือนกันนะถ้ามันติดลงมาแล้วก็เยอะเลยแหละมันน่าจะ30ขึ้นนะ
ครับ 30 ขึ้น
ใช่
ก็ถือว่า
เพราะว่ามันติดทุกต้นไง
ทุกต้นเลยนะ
จ้ะ
ไอ้ที่เสริมมานี่ยัง
ยัง
เพราะมันเล็กเกินไป
ใช่
ไอ้ถ้าไอ้4 ปีถึง7 ปีนี่ก็
ได้ลูกหมดแล้ว
ได้ลูกหมดแล้วท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าภาพต่างๆที่ปรากฏสายตานั้นนะครับก็คือภาพจริงนะครับจากสวนแม่สุภาพนะครับสร้อยสนเนี่ยความสุขของท่านอย่างหนึ่งในการที่ใช้ชีวิตอยู่นี่ก็คือว่าดูแลลูกหลานต่อไปพลังจิตพลังใจตรงนี้แม่สุภาพครับอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่เขากำลังลังเลลังใจให้เขาเกิดความมั่นใจอย่างไรครับเชิญครับ
ก็ไม่ต้องลังเลนะทุกคนชาวสวนทุเรียนเหมือนกันสูตรนี้ดีแน่ๆแล้วก็ประหยัดต้นทุนนี้ด้วยไม่พลาดตั้งแต่ใช้สูตรนี้มาประหยัดไปมากเลยไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นมาปนเราปนแค่ยาฆ่าแมลงอย่างเดียวแล้วฮอร์โมนของเราแค่นั้นไม่ต้องผสมตัวอื่นอีกเลยเพราะยาของเรานี่แม้แต่ยาจับใบเราก็ไม่ต้องใส่ เสียตังค์เปล่าๆ ซื้อแต่ยาฆ่าแมลงมาผสมอย่างเดียวแค่นั้นแค่นี้ก็อยู่แล้วตัวนี้ตัวเดียวจบทุกเรื่องเลยตลอดทั้งปี
ก็ถือว่ามีความสุขในการใช้นะครับนี่หญิงเกษตรใช้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เพราะว่า ใช่จ้ะ
โอ้
เนี่ยเมื่อกี้ก็เอามาลงอีก
มาลงอีกนะครับ
ใช่ถ้าใช้ต้นทุเรียนเล็กก็แตกใบอ่อนดีมากเลยหญิงเกษตรจ้ะ
แล้ว เลยครับ นี่ก็ถือว่าพลังใจที่แม่สุภาพมีแต่เยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับเสริมเติมให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยว่าใช้ง่ายถูกไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไป ใช้ร่วมกับอะไรก็ได้ถูกไหมครับไม่จำเป็นต้องไปกลัวเรื่องอะไรทั้งนั้นมันใช้ง่ายนะครับ
จ้ะ ใช้ง่าย
ในฐานะที่ปรึกษาครับเรามองเรื่องที่นวัตกรรมสูตรใหม่ของบริษัท World Class ที่ได้ออกมาในเป็น3เกลอเวอร์แพนเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ก็ตอนแรกเราเข้ามาสวนแม่สุภาพที่ว่าใบร่วงใบเหลืองเราก็ใจหายแล้วเราก็บอกว่าแม่ให้เอาตัวนี้เข้าไปแก้พอเรามาดูต่อไปแต่ละครั้งที่ว่าเขาใช้แล้วเรามาดูว่าทำอย่างไรบ้างแกก็บอกว่าทั้งราดโคนหิ้วน้ำราดโคนเลยจากที่ใบไม่มามันก็เริ่มผลิมาแล้วบอกว่าให้ฉีดข้างบนด้วยเลยด้วยมันมาแล้วมันมีดอกมาด้วยเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่า3เกลอเวอร์แพนสูตรปรับปรุงใหม่เนี่ยมันโดดเด่นใช้ลายจริงๆเชื่อเหอะว่าชาวสวนนะถ้าใช้แล้วจะดีจริงๆใช้แล้วดีใช้แล้วด้วยช่วยปลดหนี้ด้วยค่ะ
ใช่อยู่ ใช่ ใช่
โอ้โห
ใช้แล้วรวยแน่ๆ
ครับผม เพราะว่าปลดหนี้นะคงแม่สุภาพคงปลดมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ต่อไปนี้เป็นการที่เรียกกันว่าตั้งภาระของเงินทองเพื่อให้ลูกหลานได้อยู่กันอย่างมั่นคงต่อไป นี่คือความสุขที่ยั่งยืนนะครับของนักการเกษตรที่เรียกว่านักเกษตรรุ่นเก่าที่มองว่าการเกษตรนั้นต้องทำให้ง่ายทำให้รวยนะครับทำง่ายนิดเดียวโดยใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่นี้นะครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ขอสร้างอีกหนึ่งความภาคภูมิใจกับนักการเกษตรทุกคนครับที่อยู่บนโลกแห่งนี้นะครับว่าท่านนั้นจะมีความสุขแบบยั่งยืนและเดินต่อท่ามกลางความผันผวนของสภาวะอากาศและเรื่องโรคภัยไข้เจ็บรับรองได้ว่า3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่จะเป็นหนึ่งใน
ใช่
ขวัญใจของท่านวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า